สวัสดีครับรอบนี้เดี๋ยวไป เขากำแพงกันครับผม
ไปซื้อน้ำก่อน
ลุงกินอะไรไหมเอ็มไหมเอ็ม
ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ดน
คาราบาวนะฮะ
ตอนนี้เก้าโมงสามสี่ครับผม
เก้าโมงสามสิบสี่ครับ รอบนี้พี่ดนมาคนเดียวนะครับผม
คนเดียวครับผม
<laughs> ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเล่นในครับมาคนเดียวเฉยๆ
คนเดียวก็เสียวได้
มาเดียวเดียวได้ครับ ครับผมเก้าโมง สามนาทีใช่ไหม
สามสี่ครับ
สามสิบสี่นาทีครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
เข้าหน่ะ
อันนี้คือ สิบสองโลใช่ไหมพี่
สิบห้าดิ
ไม่คือว่า
เออสิบสองลงครับ
ลูกหาบ เอาสิบสองกิโลเนาะ
เออเจ้าหน้าที่คุยกับพวกผมนี่สิบสอง
อืม
อ๋ออ้าวแล้วสิบห้ามาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ ผมเลยแปลกใจแล้วท่านดูเขาว่าเอ๊ะเป็นยังไงตอนแรกคุยกัน
ใช่ใช่ ที่อื่นยี่สิบโลเนี่ย
ฮะ
ที่อื่นที่ยี่สิบโลเนี่ย
เพราะอันนี้เขา
อ๋อพี่พี่เขาแก่แล้วนะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันคนละคนละมันคนละที่ยังไงครับ
อ๋
อ่า
เอออันนี้มันก็
อ
ที่นี่มัน
เจ้าหน้าที่ก็
แสดง
ที่นี่มัน
มันก็ระบุ
ว่า
ที่นี่มันยากหน่อย
ระบุให้เราพวกเราอย่างนี้
แสดงว่าโดดไม่รู้ล้มที่นี่ไม่ได้ไม่ได้เนาะ
<laughs> แน่นอนแน่นอน
ไม่ได้นะที่อื่นได้เนาะ
ใช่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 
อ๋อ
เออ
ได้ได้ครับผมไม่ได้เดี๋ยวก็ออกมาสามกิโลแค่นั้นเอง
เพราะว่า เจ้าหน้าที่ตอนแรกมันเขาระบุว่าสิบสองโลเนี่ยมันจะขึ้นเขาด้วยใช่ไหมล่ะขึ้นเขาด้วยแล้วก็เออของมันหนัก
ครับ ที่อื่นก็ขึ้นเขา
เออของมันหนัก
<laughs> อะไรลุง
ไม่เป็นไรแล้วแล้วก็เราใส่ไปแล้วไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ก็ออกมาสามโล
เออ
ออกมา ออกมาวางไว้เดี๋ยวผมจะแบ่งกันเองผมจะแบ่งไปคนละ เท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาหารของผมเอง
ให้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 กลับมาก่อน
นะให้เขากลับมา
ไปไป
ครับผมที่นี่สิบสองกิโลนะครับผม มีร้านค้านะครับ ใกล้ๆอุทยาน นี่เจ้าหน้าที่พี่พี่ชื่ออะไรนะพี่ ฮะ พี่ชิดนะครับ นี่ครับมีไก่ขายแล้วใครมาซื้อก็ได้ขายทุกวันไหมคะขายทุกวันไหม อืมทุกวันจันทร์เนาะ
แม่ค้าเขาใจดีครับพี่เขาซื้อหนึ่งแถมสองเนี่ยซื้อหนึ่งโลแถมสองโลเนี่ย
นะจริงเหรอ
ใช่ครับ
โลละสามร้อยหรือเปล่า
พี่เอกเอาเท่าไหร่ดี
ครับผมมีร้านค้านะครับ เขากำแพงครับ นี่ครับนี่ขึ้นไปบนยอดนั่นแหละ กี่โมงแล้วครับพี่บอยครับผม
สิบโมงยี่สิบห้าครับ
สิบโมงยี่สิบห้าครับถึงจุดเริ่มเดินครับผม น่าจะทางนี้ครับ ไม่ก็ทางนี้แหละสองทางนี่แหละ นั่นครับยอด มีหมอกอยู่แล้วครับ สงสัยจะมองอะไรไม่เห็น นี่ครับ ที่มาของชื่อเขากำแพงครับ เพราะว่า
สองร้อยเมตรเลยนะเนี่ยพี่โอ้เดิน
อุตส่าห์มาทำกำแพงบนนี้นะครับ <laughs> ยาวประมาณสองร้อยเมตรครับ ถ้าเมืองจีนนี่ สี่พัน กว่ากิโลเมตรนะ นี่ครับ ที่มาของชื่อเขากำแพง ก็ไม่รู้กั้นใครจากใครนะครับ อาจจะพี่เขยและน้องเขยหรือเปล่าก็ไม่รู้ สงสัยยังมีน้ำอีกครับเดี๋ยวไปเอาข้างหน้า สิบเอ็ดโมงสี่สิบครับ ถึงเที่ยวน้ำแล้วใช่พี่ใช่พี่ เที่ยวน้ำใช่ครับ
ใช่แล้ว
พี่ชีพครับ อุตส่าห์นำทางออกมาครับวันนี้
ตามมัธยาศัย หนึ่งชั่วโมง
ฮะ
ฝักบัวที่เขาอาบน้ำมาอยู่ไหน
โอ้มีห้องน้ำเลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ว้า ฝักบัวหายครับ นี่ครับห้องน้ำครับ ต้องเอาน้ำตรงนี้ไปนะครับผม ข้างบนไม่มีน้ำนะครับ
แต่พี่ผู้หญิงเนี่ยถ้าอยู่ถึงก็หมานะครับให้มาอยู่หลัง นี่แหละจริงค่ะ
อะไรพี่เรียกเนินอะไรนะพี่ เนินอะไรนะ
เนินเฮียหอบ
ฮะ
เนินเฮียหอบ
เนินจริงเหรอ
หนึ่งหนึ่งสามเก้า
โอ้โหเกี้ยเจอผมเจอกลุ่มหนึ่งพูดไม่สุภาพเลยพี่ไล่กลับได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อะไรอะไรหอมหอบไม่รู้โอ้โหพูดไม่เพราะเลย
มันมีนะ
เราไม่อยากออกสื่อไงว่าใครพูดไง
อ๋อออกสื่อใช่ไหมเนี่ย
สื่อผมออกแน่นอน
ช่องช่องไหนช่องไหน
ต้องเจ็ดพี่
ไม่ใช่อมรินทร์นะ
แช่อมรินทร์
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ออกแข่งกับลุงพลหรือเปล่า
โอ้โหสู้นี่นี่รอลุงพลอีก พี่อะไรนะพี่พี่พี่เจน
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
พี่เจตอะไรนะ
จอนครับ
เออพี่จอนจอนนี่
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อ๋อเยอะเลย
คือนี่ไป
อย่าไปยุ่งแก แกโมโหอยู่ มีน้ำตกใช่ไหมครับ
ก็มัน
ใหญ่เลยใช่ไหมครับน้ำตก
มันก็พอสมควรเหมือนกันแหละมันเขายังไม่เปิดแล้วตอนนั้นมันปีปาด
สูง
ใหญ่เลยแล้วตอนนั้น
ต้องต้องไปขึ้นทางไหนนะครับศรีสวัสดิ์
ขึ้นศรีสวัสดิ์ก็ได้เพราะเราบ้านเราเราก็ไปได้
อืม
แต่ตู้ขึ้นข้าวสองลูกเหมือนกัน
วันหนึ่ง
<laughs> เจียวเจียววันหนึ่งแหละ
สองคืนได้ไหมถ้าไปกลับ
ไม่ถึงเหรอ
คืนเดียว
คือเดี๋ยวไปถึง
มันเดินเยอะอดีคืนเดียวลุง <laughs> ชื่ออะไรลุงน้ำตก
มันไม่มีเชื่อผมก็เขาเรียกไอ้นัตตพลุมุ
ภูละมุโอเค ครับ พักพัก กี่โมงแล้วครับ
น่าจะบ่ายสองห้าสิบ
บ่ายสองห้าสิบแล้วครับ ฝนตกครับ เปียกครับ ดีครับไม่ร้อน
แต่ตกลงฟ้าฝน
อืมแกล้งเขาแกล้ง ตรงนั้นเผลอๆฝนไม่ตก
เป็นผู้สาว
บ่ายสองห้าสิบครับ เริ่มหนาวครับทีนี้ นี่ครับ อุตส่าห์แอบตามมาจากไอ้ดอยทู่แล้วครับนี่ เดี๋ยวถ่ายไปให้พี่ป๊อปดู กับพี่แม็ก
เขินเลยอ่ะ โอ้เขินเลย
อุตส่าห์แอบตามมาอีกอะ เมื่อคืนแกล้งเดินมาแล้วบอกว่านอนตรงนี้ได้ไหมด้วยโอ้ทำแบบไร้เดียงสาเลยโอ้โห
นอนด้วยได้ไหมคะ
อืม สาลาเยอะแยะ พี่เคสครับ
สุดค่ะ สุดจริง
เริ่มหนาวแล้วครับทีนี้ กี่โมงแล้วพี่ ไปสามสิบสองนาทีครับถึงแล้วครับ ยอดเขากำแพง อยู่กาญจนบุรีนะครับไม่ใช่กำแพงเพชรนะครับ ไอ้กำแพงก็คือกำแพงโบราณอย่างเงี้ยครับที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ เขาก็เลยเรียกเขากำแพง นี่ครับ ที่ ตั้งแคมป์ครับ อันนี้สงสัยช้างมาทำลายแล้วเนี่ย ไหนตรงนี้อ่ะพี่ แล้วแคมป์หนึ่งอยู่ตรงไหนครับ พี่
นะ
อีกแคมป์หนึ่งอ่ะอ๋อนู่นเหรอ
เออ ข้างล่างนู่นเหรอ โอเคนี่อายุนี่มันอยู่ได้แต่ลงมันแรงอ่ะ
ลมแรงเหรอครับ
อ่าลง
ตรงไหนลมแรง
ตรงนี้แหละ สวยครับดูป่าไม้ครับ ฝนก็ตก
อืม ว่าจะอยู่แต่นี่แล้ว
ครึ่งครึ่งทะเลหมอกครับ
นี่แหละบุญของเข้าพรรษา เปล่าไม่ได้ทำบุญ นั่งเออนางยก บาป
สวยครับ
พระใหญ่ออกใช่ไหม ออกหลังจากงดเหล้ามาอย่างงี้ออก
ทะเลหมอกครับ สวยครับ
กินข้าวท่าไม่ได้อยู่
ตอนเช้าครับ อันนี้เดินมาอีกแคมป์หนึ่งครับ นี่ครับถ้าฝนตกจะมีน้ำตรงนี้นะครับ นี่แคมป์หนึ่ง เมื่อวานตรงนี้เป็นทะเลหมอกไหมครับ ตรงนี้นะเป็นยาวไปนู่นเลยปะ ตรงนี้ครับพี่
นู่นครับทางนู้นครับ
ไหน
เส้นนู้นเนี่ยเลาะเลาะตรงนี้ไปครับ ลงตามสันนู้นเลยครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับสันเนี่ยครับ
แล้วแล้ว แล้วเหรอเรามาจากหมู่บ้านแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ เดินตรงนี้ครับ ลงไปสุดเขานี่แหละครับ
นี่พี่พี่เดินทางเขาลงไปนะ
ใช่ฐานนี้ใช่พี่
แล้ว ยิ่งจะมีทางเอียงช่วงแรกเนี่ย
นี่อ่ะที่ว่าชันๆใช่ไหม
คือคือเนินสามเก้าน่ะ
เนี่ยนะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็อ้อมเขาลูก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 นี้นะ
ครับ
อ้อมลงไปทางนู้น
อ้อมลูกนี้เหรอ
เอออ้อมไปทางนู้น
อ้อมทางขอบนั้นเหรอ
อ้อมห้วยเออใช่อ้อมลำธารลงไป
ไอ้หุบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไปทางไหนพี่
แล้วก็อ้อม
แล้วก็ไต่เขา
อ้อมหลังเขาลูกเนี้ยอ้อมไปข้างหลังอ่ะไปข้างหลังอ่ะแล้วไปนู่นถึงเนินที่เราพักก้อนหินน่ะ
อ่าแล้วก็
แล้วที่เราที่เรามองขึ้นมาแล้วมีมีมองมองมาอย่างเงี้ยมีมองข้ามเขามาลูกหนึ่งอ่ะจำได้ปะนู่นอ่ะ
ลูกหินขาวๆนั้นใช่ไหม
ไอ้หินขาวนู่นน่ะใช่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 
ใช่ไหมพี่ที่ยาวๆอ่ะนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไปเดินไปไหนต่อ
ก็ก็ลง
เดินลงเลยครับ
ก็ลง ลงอะไรเขาโบราณเนินเขาโบราณแล้วถึงรถจอดพอดี
ลูกหินนั่นไม่ใช่กำแพงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กำแพงอยู่ไหนพี่
อ๋อ กำแพงอยู่ข้างบนนี่ช่วงนี้ข้างบน
แนวนั้นใช่ไหม
ใช่ผมใช่
สุดถึงหน้าผาแล้วไหมกำแพง
ใช่ครับหน้าผาเลย
นั่นคือแนวกำแพงใช่ไหมหน้าผานั่นแหละ
ใช่ในกำแพงในกำแพงนู่นน่ะ หน้าผาในกำแพง
อืมหน้าผายาวมานี่
ใช่ครับ
แล้วไอ้ที่เรา
ไอ
ลงรถอะพี่
ไอไอลูกไอลูกไอลูกเขียวกับไอลูกเทาตรงกลางคนละลูกกันนะไม่ใช่ลูกเดียวกันนะ
มีหุบอยู่ตรงกลาง
ไอ้ไอ้ผมตรงกลางกันนะ
เราเดินลอดไปอย่างนี้ใช่ไหมพี่
เดินย้อนไปทางนู้นอ้อมอ้อมลูกกลางนะอ้อมข้างหลังไป
อ๋ออ้อมไป
แต่แต่แต่กำแพงเราอยู่นู่นที่เขานู่น ภูเขานู่น
เขานู้นอีกใช่ไหมอ๋อ
ลูกลูกสว่างสว่างนั่นน่ะนะ
หนึ่งสองสามนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราจอดรถตรงไหนพี่เมื่อวาน
ข้างล่างนู่นเลย
ไอ้ไอ้อีกลูกที่สี่นู้น
ตีนเขาลงไปนู่นล่างนู่นสุดท้ายนู่นเลย
สี่นั้นหรือว่า
ใช่ลูกที่สามอ่ะตีนตีนลูกที่สามอ่ะ
เลยอีก อ๋อไอ้ไอ้สว่างนั่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วหน่วยเราอยู่ไหนพี่
อยู่อยู่ข้างหลัง
ไหนในป่านั่นเหรอ
นะครับอยู่ข้างหลังในหุบในหุบน่ะ
ฮะ
วันลูกนี้ก็ลูกนู่นลูกเขียวลูกเขียวตรงกลางไหม อยู่ในหุบในหุบตรงกลาง
อ่า อ๋อหุบนั้นเหรออื
ใช่ใช่
ม ไอ้นั่นก็ หนองปือ
ไอ้น้องปืนนี่ไอ้นี่ทางลำใหญ่น้องปืนลงน้องปืนลงไปอีกนู่นตรงนู้น
นู่นเหรอพี่
ตรงนู้นคือกับผอยนู่นน่ะติดนะ
นู่นใช่ไหม
ใช่ครับน้องพี่
ไอ้นี่อะไรนะ
นี่นี่นี่ทางลำไยสำหลังโป่งช้างบางยางไปนู่นแหละ
และอ่างเก็บน้ำอะพี่
อยู่ข้างในข้างล่างนู่น
นู่นครับไปทางนู้นครับ
ขาวๆนู่นน่ะ
อ๋อนู่นใช่ไหม
พี่มองทะลุไปขาว
อืมอ่างเก็บน้ำอะไรนะ
นาพอยครับเนี่ยครับอ่างเก็บน้ำ
ๆผอย
นาพอย
กระพอยครับ
กับพอย อืมอืมเห็นแล้วพี่
ตรงนู้นครับเป็นอ่างเก็บน้ำครับ
อืม ขอบคุณมากครับผม กำลังจะเตรียมเดินลงครับ กี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีนาฬิกา พี่ไอตัวนี้คืออะไรนะพี่
กบ
ไม่ใช่
กง
นะพี่ เนี่ยอะไรนะ
หมาน้
กงโค้ง ตรงโค้ง มันเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เหรอพี่หรือยังไง ครับพี่มันเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เหรอครับ อ๋อ ในคลอง เดินลงแล้วครับผม
Let's go.
อย่าลืมนะครับมาก็ อย่าทิ้งขยะนะครับ
ที่อยู่ฝั่งนี้ไง
เคยเป็นเมืองโบราณนะครับเนี่ย พวกเศษกระเบื้องเศษจานอะไรใส่ หลุมฝังศพมนุษย์โบราณ นี่ครับ ตรงนี้คงเป็น เป็นป่าช้าแล้วครับ <laughs>
บ่ายโมง
บ่ายโมงสิบห้าครับ ออกมาสิบโมงสามสิบแปด สิบสามแปดสิบเอ็ดสามแปดสิบสองสามแปด
มาแวะตรงครึ่งชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่งประมาณครับ
ไปกินน้ำหมูกรอบ
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ